ไทยทีวีสีช่อง3ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง สายการบินแอร์เอเชีย เสนอ
ของเรา อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับน้ำผึ้งแล้วก็น้องแห้วนะคะในรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ค่ะวันนี้เราอยู่ท่ามกลางแปลงหม่อนที่สวยมา
ใช่ครับ
กใช่เขียวขจีเลย
และที่นี่นะครับก็คือพื้นที่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผลิตเส้นไหม บ้านหนองกุงตำบลหนองกุงศรีอำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานีครับ
ใช่ค่ะวันนี้นะเราก็จะได้มาเรียนรู้กันค่ะว่ากว่าที่จะมาเป็นผ้าไหมคุณภาพดีเนี่ยนะคะขั้นตอนนั้นมันจะยากอะไร แค่ไหนเนาะ
ใช่
พี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะแล้วเราก็จะมาเรียนรู้กับคุณแม่นิกรนะคะซึ่งเป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติปี 2565 กับกำนันทองสาค่ะอยู่ข้างๆแล้วสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัส
สวัสดีค่
ะ
ดีครับ
ะ
ค่ะ
สำหรับในส่วนของผู้นำชุมชนนะครับที่ตั้งแต่ปี 51 เป็นต้นมา ผมก็ไปดูหลาย ๆ ที่นะครับหลาย ๆ ที่สถานที่บางที่มีการเลี้ยงแล้วก็ขายเส้น บางที่รับซื้อเส้นแล้วก็ตอบเป็นผลิตภัณฑ์ ในส่วนของผมเองนะครับผมของงบประมาณจากทางอบตมาช่วย แล้วก็ชุมชนก็มาต่อผลิตภัณฑ์จาก ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำแล้วก็มีการต่อทำ เครื่องสำอางด้วยครับถือว่า
อ๋อ
เอา
ทางกลุ่มเนี่ยก็มีรายได้ดีมากนะครับในช่วงนี้
รังไหมเนี่ย
อืม
ทราบมาว่าที่นี่เนี่ยจะมีเนอร์เซอรี่ด้วยใช่ไหม
<laughs> มีเนอร์เซอรี่ใช่ไหมครับ
มีเนอร์เซอรี่แล้วก็เนอร์เซอรี่ที่นี่ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นออร์แกนิก ใช่ไหมคะ
ครับ
พึ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยสะอาดพอค่ะ
<laughs> ไม่ใช่แล้วมั้งครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วมั้งครับ
เปล่าฉันน่ะเป็น ฉันรู้ว่าคนที่เป็นพี่เลี้ยงได้ดีที่สุดอะกับเด็กๆเนี่ยคือเธอ
<laughs>
ไม่ใช่ฉัน วันนี้ก็เลยจะส่งพี่เลี้ยงนะคะเข้าไปดูแลเด็กๆอะค่ะ
ครับผม
อ่า
กั บคุณแม่นี้ก่อนนะคะก็ ฝากนิดนึงนะคะเดี๋ยวเขาจะไปเก็บข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวจะมาส่งต่อน้ำผึ้งอีกทีนึงค่ะ
อืม
ส่วนน้ำผึ้งเนี่ยนะคะน้ำผึ้งจะดูแลแปลงหม่อน
<laughs> คนหนึ่งก็ปลูกหม่อนไปเดี๋ยวอีกคนหนึ่งไปเลี้ยงใหม่นะฮะ ดีไหมครับ
สำหรับพันธุ์หม่อนที่คุณแม่นิกรปลูกเนี่ยนะครับจะเป็นพันธุ์บุรีรัมย์60 แล้วก็พันธุ์สกลนครครับ ที่สำคัญนะครับแปลงหม่อนที่เนี่ยยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย โดยใช้แค่ปุ๋ยหมักกับน้ำหมักชีวภาพจากพืช ในการบำรุงดินและกำจัดวัชพืชครับ
โอ้โฮหนอนตัวเบ้อเริ่มเลยครับแม่
จ้า ไว้หาเพิ่งได้กินใบม่อนตอนเย็นค่ะ
อืมแม่ครับทำไมที่นี่เขาถึงต้องเรียกว่าคอกไหมด้วยอะครับ
คนโบราณเพิ่นเอิ้นคอก เพิ่นบ่เอิ้นโรงเลี้ยงไหม สมัยใหม่เพิ่นจั่งเอิ้นโรงเลี้ยง
อืม
คือเราเอิ้นคอกงัวคอกควายนั่นแหมค่ะ
อ๋อ ครับ
จ้า
อันนี้ก็เป็นไหมก็คือเรียกคอกไหม
จ้า
อ๋อแล้วปกติแล้วที่เนี่ยเลี้ยงไหมพันธุ์อะไรบ้างครับมีกี่พันธุ์ครับ
แต่โบราณเราก็คือจั่งเลี้ยงไหมพันธุ์ไทยพื้นบ้านธรรมดาจ้า แต่ตอนนี้เราก็เลี้ยงกับศูนย์ไหมเพิ่นก็มีหลายๆสายพันธุ์มาให้
อ
ก็มี
ื ม
พันธุ์นางสิ่วนางตุย
ครับ
พันธุ์เหลืองสระบุรี เหลืองไพโรจน์
ครับ อืม
ค่ะ ก็มีพันธุ์ดอกบัว
พันธุ์ดอกบัวที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือพันธุ์
จ้า อันนี้
ครับ
ดอกบัวค่ะ
พันธุ์ดอกบัว
ดอกบัวรังเหลือง
อ๋อดอกบัวหลังเหลืองแม่ครับเห็นว่าแม่เนี่ย เลี้ยงไหมอีลี่ด้วย
จ้า
ครับผม
แต่ว่าเราต้องเปลี่ยนกันเลี้ยงคนละรุ่นค่ะ ถ้าเอาไหมตัวนี้เข้าคอกก็คือเราไปบายไหมอีหลีบ่ได้
อ๋อห้ามเลี้ยงรวมกันเพราะอะไรครับแม่
จ้า เพราะว่ามันสิติดเชื้อกัน
อ๋อ
อันหนึ่งกินใบมัน อันหนึ่งกินใบม่อนค่ะ
อา
คอกเราเอาไว้คนละหม้อง
หมายถึงว่าไอ้ตัวหนอนไหมอีลี่เนี่ยเขาไม่ได้กินใบหม่อน
จ้า บ่ได้กินใบม่อนค่ะ
กินใบมัน
กินใบมันสำปะหลังค่ะ
อ๋อเหรอครับแล้วถ้าสมมุติว่าเราลองให้เขากินใบหม่อนเขาจะกินไหมครับ
กินค่ะ
กิน
แต่ว่าขี้เหลวตาย
ว้ายอ๋อ มันแพ้เนาะ
จ้า
แล้วไหมอีลี่กับไหมพันธุ์ดอกบัวเนี่ยเขาให้เส้นใยที่แตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างค่ะ เพราะว่าใยไหมอีหลีมันสั้น สาวเราก็น้ำเปล่าสาวบ่ได้
อืม
ต้องเอาน้ำด่างขี้เถ้าสาวเส้นใยเขาจั่งออก
อ๋อ
แต่ว่าคล้ายๆคล้ายๆเราเข็นไหม คล้ายๆเส้นไหมค่ะ
อืม
เดี๋ยวแม่สิพาไปเบิ่งอยู่บ้าน
อามีทุกแบบเลยทั้งไหมอีลี่แล้วไหมแบบว่าดอกบัวเลยใช่ไหมครับ
เส้นตัวจริงค่ะ จ้า จ้า มีหมดทุกสายพันธุ์ค่ะ ทั้งพันธุ์ไหมไทย มีทุกอย่างที่แม่เลี้ยงของศูนย์ไหมเพิ่นอยู่หั้น
ว้าว อ้าวมาแล้วครับแม่หญิงสาวใหม่ครับ
เอาแน่นอน
กลับจากเนอร์เซอรีเรียบร้อย
อ่ะ เออ อันนี้สาวไหมหนุ่มไหมเอาไหม
<laughs> หนุ่มใหม่ไม่กล้าสาวแล้วครับ
<laughs>
<laughs> โอ้โฮ
ก็ เป็นอะไรที่ว่าน่าจะดีกว่าการไปเลี้ยงน้องๆที่เนอร์เซอรี่อ่ะ
มาที่วิสาหกิจชุมชนผลิตเส้นไหมบ้านหนองกุงที่เดียว เราได้รู้กระบวนการผลิตเส้นไหมแทบจะทุกขั้นตอนเลยนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับเขายังมีผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยหลากหลายลวดลายของกลุ่มเนี่ยไว้จำหน่ายอีกด้วยสำหรับผ้าไหมของคุณแม่นิกรเนี่ยได้รับการรับรองผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยตรานกยูงพระราชทานการันตีอีกด้วยนะครับ
เขาเรียกไหมเลยไม่ใช่ไหมเปลือกนอก
นี่ไหม อ๋อไหมเลย
ไหมเลยแปลว่าสาวทั้งหมดรวมกันเลยไม่ต้องเอาเปลือกนอกออก
อ๋อ อะไรที่มันเป็นแบบ handmade อย่างเงี้ย
ครับ
เนาะ
เป็นเอกลักษณ์ของแม่
มันจะเป็นเอกลักษณ์ใช่ค่ะแม่ถูกแล้วอันนี้คือ signature ของเราเลย
ของแม่ไม่เหมือนใครและไม่เนียบ จ้า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นหนึ่งเดียวในโลกมีผืนเดียวในโลก
ค่ะ จ้า
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินเมตตา
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านโนนสวรรค์นะคะอยู่ที่ตำบลหนองกุงศรีอำเภอโนนสะอาดและผู้ที่อยู่ข้างๆเรานะคะตรงนี้ก็คือหัวหน้าสุวิทย์แล้วก็ผู้ใหญ่สิทธิชัย
เห็นว่าที่เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่แบบ unseen ด้วยใช่ไหมครับ
ครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ของกรมป่าไม้มอบให้ชาวบ้านดูแล เป็นพื้นที่ป่าชุมชนเนื้อที่ 1,429 ไร่และ ลักษณะภูมิประเทศเป็นหินปุ่ม ลาดเรียกว่าแหล่ธาตุ
แหล่ธาตุ
คือ
คืออะไรครับ
นั่นเลยดิ
อืม
เดี๋ยวให้ ท่านผู้ใหญ่พาเที่ยวชมครับ
โอ้ผู้ใหญ่ครับรบกวนด้วยนะครับ
ค่ะ
เรามา Unseen อุดรธานีไปเที่ยวธรรมชาติบนผืนป่าชุมชนบ้านโนนสวรรค์กันที่อำเภอโนนสะอาดกันบ้างนะครับชาวบ้านที่นี่เขาเรียกพื้นที่นี้ว่าแหล่ธาตุเป็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติครับ
ธาตุที่ผู้ใหญ่บอกเนี่ยก็คือ
ครับผม
พระธาตุใช่ไหมครับ รูปทรงที่คล้ายๆกับพระธาตุก็เลยเรียกว่าแหล่
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ธาตุใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แต่ถ้าเผื่อคนที่ไม่เข้าใจนะ
อืม
ก็จะคิดว่าหินเหล่านี้คือเป็นเหมือนกับเป็นแร่ธาตุ
อ่า
<laughs> ครับ พอดีถ้าดูเผินๆคนภายนอกก็จะคิดว่าแร่ธาตุเพราะว่าของเราเนี่ยเป็นภูเขาที่มีแร่ธาตุเยอะแล้วก็เป็นแหล่งก๊าซธรรมชาติด้วย
ค่ะ
<laughs> อืม
แต่จริงแล้วที่เขาเรียกแหล่ธาตุเนี่ยก็เพราะว่ามันมีก้อนหินคล้ายธาตุคล้ายพระธาตุอย่างเช่นแถวนครพนมเขาจะเรียกว่าพระธาตุพนมครับของเราเนี่ยแถวๆนี้เนี่ย
อืม อ่า
คนพื้นบ้านเราก็เรียกว่าแหล่ธาตุเพราะมีธาตุเป็นก้อนหินนะครับ
อื
ครับลักษณะคล้ายธาตุเลยครับผม
ม
แทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจะมีกลุ่มก้อนหินทรายรูปร่างแปลกตาที่เกิดจากธรรมชาติกระจายบนพื้นที่2ไร่ซ่อนตัวอยู่ในป่าชุมชนแบบนี้ผู้ใหญ่บ้านบอกว่ากลุ่มหินไฮไลท์ที่ต้องเช็คอินกันให้ได้ก็คือธาตุตากับธาตุยายเป็นก้อนหินคาโดยมีหินอีกก้อนถูกปลายธาตุหนีบยึดไว้สวยแปลกตาจริงๆครับ
ฉันมองไปมองมานะ
ครับ
มันคือ Stonehenge Thailand เลย
โอ้สโตนเฮนจ์
มันเหมือน Stonehenge มากเลย
ที่อังกฤษเนี่ยแหละครับ
ใช่ อันนี้ก็ของไทยแลนด์
นี่ของไทยแลนด์ที่อังกฤษนี่คือเห็นแต่ในรูปนึกภาพออกแค่ในรูป
ยังไม่เคยไปใช่ไหม
ยังไม่เคยเลยครับ
อื
<laughs> เอ๊ะผู้ใหญ่ครับหินแต่ละ
ม
ครับผม
ก้อนเนี่ยดูรูปร่างคือไม่ค่อยเหมือนกันเลยนะครับแต่ละก้อนเนี่ยนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
เขามีชื่อเรียกแต่ละก้อนไหมครับ
โอ้อันนี้น่าจะไม่มีนะครับ
ยังไม่มีใช่ไหมฮะ
ครับผมยังไม่มีครับผม
งั้น รอให้เราตั้งอ่ะ
<laughs>
<laughs> เห็นมีการมาแบบไหว้สักการะอะไรกันด้วยนะคะ
อ๋อครับผมนี่คือ
ค่ะ
นี่คือความเชื่อนะครับ
ครับ
ค่ะ
ของชาวบ้านของเราแถบๆนี้นะครับคือคนส่วนมากของชาวบ้านเนี่ยจะนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ครับ
นับถือ
ค่ะ
สิ่งที่มองไม่เห็นบ้างนะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะครับทางชาวบ้านก็เลย
ค่ะ
ได้นิมนต์พระอาจารย์ซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอโนนสะอาดนะครับมา ร่วม ในการทำพิธีทางศาสนาของความเชื่อของชาวบ้านด้วยนะครับผม
ครับผม
คุณน้ำผึ้งกับน้องแห้วชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
ชอบมากครับ
กำลังบอกกับแพ้วเลยว่า
ครับงั้นผมจะพาไปเที่ยวสองน้ำตกงามของจังหวัดอุดรธานี
อืม
คือน้ำตกคอยนางและน้ำตกธารงามครับ
โอ
ผม
อื
้
ม
โหดีเลยครับไม่ปฏิเสธเลยครับเพราะว่า ฤดูฝนแบบนี้นะครับถ้าหากว่าเราไปเที่ยวน้ำตกเนี่ยก็คงจะมีความชุ่มชื้นมีน้ำเยอะๆให้เราเห็นเหมือนกันนะครับ
ค่ะ โอ
ครับ
อื้ม
ยพอรักธรรมชาติเอ้ย <laughs> ว่าจริงๆเราเพิ่งก็เป็นคนที่รักธรรมชาตินะคะอ๋อแต่ว่าตอนนี้เพิ่งอยากเห็นน้ำตกมากมากค่ะ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 100%
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเขตของวนอุทยานน้ำตกคอยนางซึ่งเป็นเขตรับผิดชอบของหัวหน้าตึงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม คอยนางคอยใครคอยพี่หรอ
ไม่น่าจะใช่ครับน่าจะเป็นคอยท่านนี้มากกว่าครับนายอำเภอผู้หญิงครับ
เหรอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณน้ำ
สวัสดีครับนายอำเภอจิ๊บครับ
สวัสดีค่ะ
ผึ้งค่ะ สวัสดีค่ะน้องแห้ว
มาถึงนี่แล้วนะครับที่อำเภอหนองแสงเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรให้เราได้เที่ยวกันบ้างครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นสถานที่เที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะ ที่รู้จักกันแพร่หลายก็คือภูฝอยลมค่ะนะคะ เหมาะสำหรับคนที่จะมาเที่ยวเพื่อจะศึกษาเส้นทางธรรมชาติและระบบนิเวศนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ก็จะมีวัดนะคะ คือวัดภูทองเทพนิมิตร จะมีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ประดิษฐานอยู่
ค่ะ
ระหว่างเนินเขาค่ะ นะคะ ตรงนี้ก็บรรยากาศร่มรื่นนะคะ
อ๋อค่ะ
มีต้นไม้ป่านานาชนิดนะคะ ล้อมรอบเหมาะที่จะทำบุญตักบาตรนะคะ แล้วก็เจริญศีลภาวนาค่ะ
อืม
อื มค่ะเออ พูดถึงเรื่องน้ำตกแห่งนี้ดีกว่า
ค่ะ
ทำไมถึงชื่อว่าคอยนางคะหัวหน้า
น้ำตกคอยนางกว่าจะได้ชื่อนี่มากลุ่มนายพรานเป็นหนุ่มขึ้นมาที่นี่ท่องธรรมชาติมาเจอที่นี่เลยตั้งเป็นกลุ่มผู้บ่าวคอยนางปัจจุบันนี้คนที่ตั้งชื่อนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ นะครับผม
อืมค่ะเออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งทัดทัดทัดอยู่เปล่า
ครับผม คุณน้ำพึ่งมีอะไรให้ผมรับใช้ครับผม
เออคือว่าพี่อะนะกับทั้งกลุ่มเนี่ยคือคอยนางมานานแล้วนางเนี่ยก็คือน้ำ
อืม
ก็เลยอยากจะวานทัดเนี่ยนะไปสำรวจเส้นทางดูว่ามันมีน้ำอะไรบ้างไหม
เท่าที่ผมทราบมาน้ำจะมีต่อเมื่อมีฝนเท่านั้นครับผม
เหรอโอ้จริงป่ะคะ
จริงครับ
อืมถ้างั้นไปได้
สำหรับน้ำตกคอยนางแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ในพื้นที่ของวนอุทยานน้ำตกคอยนางอำเภอหนองแสงครับ ลักษณะของน้ำตกนะครับเราจะสามารถเดินชมธรรมชาติแล้วก็เล่นน้ำได้บริเวณด้านบนซึ่งสายน้ำเนี่ยนะครับจะไหลลงชั้นหินด้านล่างมีความสูงประมาณ20 เมตรครับ ไหนๆเราก็มาเที่ยวน้ำตกกันแล้วตอนนี้เรามาเที่ยวน้ำตกธารงามกันบ้างครับ น้ำตกธารงามนะครับเป็นธารกว้างแล้วก็ซ่อนตัวอยู่กลางผืนป่าดังนั้นเราจะต้องเดินเท้าเข้าไปประมาณ200 เมตร สำหรับน้ำที่ไหลมาตามลานหินนะครับจะมาจากตาน้ำด้านบนในช่วงฤดูฝนน้ำจะเยอะมากเหมาะกับการท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับบริเวณนี้ยังเป็นแหล่งน้ำสำคัญของบรรดาสัตว์ป่าอีกด้วยครับ
เวลาที่น้ำมันเยอะๆนี่ตรงนี้มันจะเต็มไปถึงไหนคะ
จะเป็นธารลงไปเลยครับจะเป็นธารล้น ระดับลงไปเรื่อยๆ
อ๋อเป็นชั้นๆ
จน ใช่เป็นชั้นลงไปครับ
อ๋อ
อืม ครับผมความแตกต่างระหว่างน้ำตกธารงามกับน้ำตกคอยนางเนี่ยต่างกันยังไงบ้างครับ
แต่ความแตกต่างคือที่นี่เป็นธารหินเป็นธารน้ำแต่ที่นู่นจะเป็นชั้นชั้นน้ำตกชัดเจนคือชั้นหนึ่งชั้นสอง
อ๋อ
แต่ตัวนี้จะเป็นธารทั้งหมดครับผม
อ๋อ
อืม
ธารน้ำ สามารถ
ค่ะ
เล่นได้ตัวนี้ทั้งหมดครับแต่คอยนางจะชมอย่างเดียว
อ๋อชมอย่างเดียวเล่นก็
โอเคครับ
อืม
เล่นได้จุดเดียว
ครับผม
ครับผม
อืม
แล้วอย่างงี้นักท่องเที่ยวควรจะมาเที่ยวช่วงไหนถึงจะเหมาะสมที่สุดอะครับ
ช่วงเดือนมิถุนาถึงพฤศจิกานะครับ
บริเวณที่คนจะสามารถลงเล่นน้ำได้นี่คือตรงจุดไหนคะ
ทั้งหมดเลยครับ ตั้งแต่ต้น
เหรอคะ
พวกมันจะเป็นธารทั้งหมดและมีแอ่งป่าปลายแอ่งลักษณะอย่างนี้ป่าปลายทั้งหมดครับผม
อืม
ค่ะ
ครับผม
อืม
อย่างในช่วงที่ฝนไม่ได้ตกมากนักอะครับเราพอที่จะมีจุดที่เราเล่นน้ำได้ประจำๆไหมครับ
จะมีเฉพาะแอ่งที่น้ำขัง
อ๋อ
ครับผมน้ำขังตรงนั้น จะ
อืม
ลดด่านลงไปเรื่อยๆแอ่ง
ครับผม
ค่ะ
ครับ
หัวหน้าครับการที่นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยววนอุทยานที่เป็นน้ำตกแบบนี้ครับ
ครับ
มีข้อปฏิบัติยังไงบ้างครับ
รักษาความสะอาดและอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นถุงพลาสติกหรือโฟมห้ามครับห้ามโดยเด็ดขาด
ห้ามนำเข้ามาเลย
ห้ามนำเข้ามาเลยครับในบริเวณน้ำตกทั้งหมดนะครับ
อืม
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็เน้นในเรื่องของความสะอาดในพื้นที่เนาะค่ะ
ครับ
แล้วในวันนี้นะคะนายอำเภอมาในทริปของเราด้วยนะคะก็คงจะต้องให้ทางท่านนายอำเภอนะคะฝากเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านนะคะมาเที่ยวที่หนองแสงค่ะ
ค่ะก็ต้องฝากนักท่องเที่ยวนะคะหรือผู้ที่สนใจจะท่องเที่ยว วิถีชีวิตแบบธรรมชาตินะคะแล้วก็ มี ประเพณีวัฒนธรรมนะคะก็ขอฝากแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอหนองแสงนะคะ สำหรับข้อมูลก็สามารถขอเพิ่มเติมจาก อำเภอหนองแสงได้ค่ะ
ก็จะบอกนะคะว่าที่จังหวัดอุดรธานีนะคะยังมีแหล่งท่องเที่ยวนะคะที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่สวยงามนะคะวัฒนธรรมที่ดี วิถีชุมชนนะคะก็ยังมีและ ประเพณีที่สวยงามและทั้งหมดนี้นะคะนั่นก็คือจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ใช่แล้วครับแล้ววันนี้นะครับต้อง ขอขอบคุณนะครับหัวหน้าตึงแล้วก็นายอำเภอจิ๊บมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่พาเราเที่ยวกันอย่างชุ่มฉ่ำหัวใจแล้วก็น่าประทับใจมากๆเลยแต่ว่าวันนี้นะครับเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์หมดเวลาลงแล้วครับสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามชมกันนะครับวันนี้เราทั้ง4คนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณน้ำผึ้งครับที่นี่มีผักตบด้วยนะครับ
เห็นแล้วยังไม่ได้ เรียกเลย
ผมบริการประจำครับผม
เหมือนธนาคารอีกแล้วมีประจำด้วย
<laughs>
ขอขอบคุณ โรงแรมเบลแกรนด์อุดรธานี โทร 06 3748 1924 042 219 111